จะมาชักชวนกันเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะฮะ
ครั้งแรกที่มาถึงที่นี่เห็นสภาพแวดล้อมก็ต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็เยอะ
บรรยากาศที่นี่ดีมากๆค่ะ มันเขียวอะค่ะ เขียวเขียวมากๆเลย
ด้วย อากาศด้วยแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยสถานที่ด้วยมันทำให้รู้สึกว่า มันต้องสนุกแน่ๆค่ะกิจกรรมในครั้งนี้
ที่เราลุยโชว์ให้ดู มันเปียกด้วยล่ะ หยุดครับ เปลือย เปลือยครับ
เปลือยเท้า
เปลือยเปลือยแหมสุภาพเชียวเปลือยตีนครับเปลือยตีนได้เลยครับ
ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับ AF4 ทุกคนเลย แต่ก่อนจะเริ่มทุกๆอย่าง อย่างเป็นทางการขออนุญาตให้ดร.สุมิตรแช่มประสิทธิ์นะครับผอ.สำนักงานชุมชนพอเพียง กล่าวต้อนรับ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาสู่ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ ของพวกเราทุกคนนะครับเชื่อว่าไม่มีใครเคยผ่านประสบการณ์นี้แน่ นะครับ ก่อนอื่นก็จะเล่าให้ฟังว่าโครงการชุมชนพอเพียงเนี่ยทำอะไร โครงการชุมชนพอเพียงนั้นเป็นโครงการของรัฐบาลต้องการเอาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ นำมาเป็นเรื่องหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเอาทฤษฎีไปสู่การปฏิบัติโดยให้แต่ละชุมชน คิด ธีมก็คือเอาปัญญามาแลกเงินทำโครงการที่จะพาชุมชนออกจากความยากจนโดยการพึ่งตนเองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินพอใช้แบบพึ่งตนเองและพึ่งกันเองในชุมชนเมื่อบางชุมชนพึ่งตนเองได้แล้วพอแล้วเหลือก็ไปสู่ขั้นก้าวหน้าก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มคนทั่วไปค่านิยมนะครับยังเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงในมิติ ที่ผิด
เศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตพอเพียงคือพูดกันมาแต่ว่าเหมือนเราไม่เข้าใจถึงแก่นมันจริงๆเอ้ยพอเพียงมันก็ไม่รวยขึ้นนะสิอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย เหมือนเราได้มาศึกษาเพื่อที่จะทำให้แบบสังคมของไทยแข็งแรงมากขึ้น
ทางโครงการก็เลยคิดว่าอยากจะให้มีการ ปลูกฝังแล้วก็สร้างกระแสสำหรับคนรุ่นใหม่คนรุ่นน้องๆนะครับและรุ่นเด็กๆอันนี้สำคัญจะเป็นรากฐานนะครับในเมื่อเราเชื่อว่าสังคมคือรากฐานเราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้สังคมก่อนนะครับถ้าสังคมเข้มแข็งต่อให้ข้างบน เหลวแหลกยังไงข้างล่างก็อยู่ได้ และเราเป็นประเทศที่คิดว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงได้ดีที่สุดเพราะความพร้อมบริบทของสังคมไทยมันเอื้อทุกอย่างเราต้องเป็นแม่แบบนะครับผมไม่อยากให้เห็นว่าต่อไปเด็กนักเรียนไทยต้องไปเรียน เศรษฐกิจพอเพียงที่ฮาร์วาร์ดแล้วกลับมาสอนคนไทยนะครับอย่ารอให้ถึงวันนั้น อย่ารอให้ถึงวันนั้นนะครับเราต้องเป็นแม่แบบให้เขามาเรียนที่เรา ที่นี่คือหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโครงการเรามีทั่วประเทศแบบนี้100 กว่าศูนย์แต่ที่นี่เป็นศูนย์ที่ดีที่สุดศูนย์หนึ่งพร้อมที่สุด ศูนย์หนึ่งพวกเราจะได้เรียนรู้ของจริงแล้วช่วยกันคิดว่า มันเป็นทางรอดยังไงทำไมมันถึง ควรจะเป็นทางรอดของประเทศแล้วช่วย เอาไปขยายผลเรามีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าจะมีคนอีกเป็นล้านเรียนรู้จากสิ่งที่เราเรียนรู้ต่อไปเพราะฉะนั้น ก็หวังว่าพวกเราทุกคนคงสามารถรับภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์นี้ช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่พงษาชูแนมนะครับหัวหน้าหน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะครับพี่พงษาสวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
20 ปีบนเส้นทางอนุรักษ์ พงษาชูแนม ได้ยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรครอบด้าน เพื่อพิทักษ์ผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่บนผืนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจของนักสู้ เพื่อให้ชุมชนอยู่กับป่าอย่างสันติ ในวิถี พอเพียง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ก่อนอื่นถามเลย หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะ ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะเนี่ยหน่วยงานแบบนี้มี 12 หน่วยทั่วประเทศ
12 หน่วย
เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการจัดการต้นน้ำ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
การลุ่มน้ำใช่ ซึ่งเป็นมี 12 หน่วยที่เป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆทั่วประเทศ ที่ทำการจัดการต้นน้ำในเชิงรุกวางแผนในการจัดการ แล้วก็ สร้างรูปแบบกรอบการทำงานใหม่ๆเพื่อที่จะให้หน่วยงานอื่นๆได้นำไปใช้โดยเฉพาะเรื่องการทำงานกับชุมชน พูดง่ายๆเลยก็หน้าที่หลักของหน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะก็คือ หน้าที่ในการจัดการพื้นที่ต้นน้ำ ของลุ่มน้ำลุ่มน้ำหนึ่งซึ่งของเราที่นี่ก็ดูแลลุ่มน้ำลังสวน แม่น้ำลังสวนหลังจาก ผ่านกระบวนการจัดการเนี่ย ก็ปรากฏว่าเป็นแม่น้ำที่ดีที่สุดในประเทศ หนึ่ง ดีในเชิงกายภาพก็คือมีปริมาณน้ำท่าเท่ากับแม่น้ำปิง ขณะที่เล็กกว่าแม่น้ำปิงประมาณ10 เท่า มีต้นน้ำเป็นป่ามากที่สุดในประเทศคือเกิน 50% เป็นพื้นที่ต้นน้ำแล้วก็มีปริมาณน้ำไหลทั้งปี หน้าฝนก็ไม่มากหน้าแล้งก็ไม่น้อย นั่นแง่กายภาพส่วนแง่ทางสังคมก็คือเราสามารถผูกโครงสร้างสังคมคนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถึงทะเลได้ ง่ายๆแปลว่าหน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะคือหน้าที่ดูแลจัดการ พื้นที่ลุ่มน้ำตอนบนเรียกว่าต้นน้ำลำธารให้คนอยู่กับลุ่มน้ำนี้ได้ โดยให้คงสภาพเดิมไว้และมีลักษณะพิเศษก็คือ ในลุ่มน้ำหลังสวนมีคนเข้าไปอยู่ในป่าเยอะ จึงสร้างรูปแบบและกรอบการจัดการให้คนอยู่กับป่า ภายใต้โครงการคนอยู่ป่ายังเหมือนที่นี่ชื่อโครงการคนอยู่ป่ายังเป็นหมู่บ้านแรกที่ทำที่นี่
คนอยู่ป่ายังก็คือคนก็อยู่ได้ป่าก็ยังคงอยู่
ป่าก็อยู่ได้เป็นเงื่อนไขและเป็นปรัชญาว่าเงื่อนไขถ้าคนไม่อยู่อย่าหวังว่าป่าจะเหลืออยู่ แต่ถ้า เราเอาคนให้อยู่กับเราได้ป่าก็จะเหลืออยู่คนก็เกื้อกูลกับป่าป่าก็เกื้อกูลกับคน
แล้วปกติส่วนใหญ่ที่ คนที่เข้ามาอบรมเนี่ยเป็นใครลักษณะไหนอะไรยังไง
ส่วนใหญ่ที่มาอบรมใน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อชุมชนคนอยู่กับป่าเนี่ยก็เป็นเกษตรกร
ครับ
มาจาก หลายๆที่ทั่วประเทศถึงไม่เป็นเกษตรกรก็ได้แต่เป็นผู้ที่สนใจในแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวการเกษตรอินทรีย์แนวกสิกรรมธรรมชาติแล้วแนวที่คิดถึงเรื่องธรรมชาตินั้นอยู่กับป่ากับคนได้อย่างไร
ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะพา รุ่นน้องของผม AF4 นะครับก็ Academy Fantasia Season 4 เนี่ยเขาเข้ามารับการอบรมตรงนี้ เป็น รุ่นพิเศษหรือเปล่า
พิเศษมากๆ เพราะว่าเราไม่เคยมีเป้าหมายเพื่อจะอบรมคนกลุ่มนี้แต่เมื่อได้รับการติดต่อมาก็เป็นการบ้านที่เราคิดหนักพอสมควรว่า
ท้าทาย
ท้าทายว่าจะทำอย่างไร ประการแรกเลยเขาคิดว่าเขาคงไม่เกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องเหล่านี้ด้วยจิตวิญญาณเขาอาจจะว่าฉันไม่เกี่ยวด้วยแล้วก็ฉันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงถ้ามองตื้นๆเหมือนกับไกลตัวแต่จริงๆแล้วเมื่อเรารู้ทางสังคมว่า
ใช่
คนเหล่านี้เป็นผู้สร้างแนวโน้มทางสังคมให้สังคมเดินตามเพราะฉะนั้นผมว่าเราคิดถูกที่นำน้องๆกลุ่มนี้เข้ามา
ครับ
มาฝึกฝนฝึกตนแล้วมาคิดคำนึงว่าการที่ตัวเอง เลือกที่จะมาเดินบนเส้นทางที่เป็นผู้สร้างแนวโน้มในสังคมผู้สร้างแนวโน้มจะต้องทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนึกถึงผู้อื่น ผมจำคำที่ พระราชบิดาเนี่ยคือกรมหลวงสงขลานครินทร์เนี่ยได้สอนว่าจงมองประโยชน์ตนเป็นที่สอง มองประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่ง ผมว่านี่เป็นภาระหน้าที่ของผู้สร้างแนวโน้มให้กับสังคมถ้าเด็กๆน้องๆคนกลุ่มนี้ยึดอุดมคติ มองประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่งเนี่ยคนอื่นก็จะเดินตาม แล้วสังคมก็จะอยู่ได้ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดูเหมือนเรื่องเล็กๆธรรมดานะแต่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในภาวะวิกฤตเช่นนี้
อันนี้ต้องขอ ถามพี่พงษาอีกสักหนึ่งคำถามตรงนี้นี่ชัดเจนมากเพราะว่าตัวผมเองก่อนที่จะมาผมก็ เข้าใจใน ความพอเพียงน่าจะไม่ต่างกับน้องๆหรือว่าไม่ต่างกับคนเมืองเมืองทั่วไปแต่อยากจะรู้ความหมายของคำว่าความพอเพียงในมุมของพี่พงษา
เรา ถูกทำให้เข้าใจคำว่าพอเพียงตามทฤษฎีที่นักวิชาการพยายาม เขียนขึ้นมา สามห่วงสองเงื่อนไขเลยแล้วเราก็ท่องมันมา ซึ่งไม่ได้เคี้ยวกลืนด้วยตน แล้วสำรอกออกมาอย่างที่ท่านถวันดัชนีบอก มันต้องเอาความรู้ที่เขาบอกมาใส่เข้ามาในตน ย่อยด้วยตนเอง
ให้เราเคี้ยวเอง
แล้วออกมาเป็นของเรา เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเบื้องต้นเลยขั้นต้นเนี่ย มันต้อง นึกถึงความเรียบง่ายสามัญก่อน การที่เรามาใช้ชีวิตที่นอนเสื่อนอนหมอนไม้กินอยู่อย่างเงี้ย แทนที่น้องๆมีชีวิตที่ฟุ้งเฟ้ออยู่กับสิ่งที่หรูหรามากมายแค่คุณลดมาใช้ชีวิตที่ธรรมดาสามัญสักครั้งหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตที่พอเพียงเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนขั้นต้น ขั้นที่สองเนี่ย พอเพียงเท่ากับพึ่งตนคือพึ่งตนให้ได้เรื่องพลังงานเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องหลายๆสิ่งหลายอย่างคือพึ่งตนในความพอประมาณตรงนี้ขั้นที่สูงไปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวชี้วัดได้ พอเพียงเท่ากับแบ่งปัน ผมเกิดคำถามตัวเองเสมอว่า เอ๊ะคำว่าพอเพียงเราวัดกันด้วยอะไร บางคนบอกว่ามีล้านหนึ่งพอแล้วบางคนมี10 ล้านยังไม่พอบางคนมี100 ล้านยังไม่พอเอ๊ะแล้ว พอเพียงอยู่ตรงไหน ก็เลย สร้างนิยามใหม่ว่าพอเพียงเท่ากับแบ่งปันหรือตัวชี้วัดคำว่าพอเพียงอยู่ที่การแบ่งปันถ้าคุณไม่รู้จักการแบ่งปันให้กับคนอื่นแสดงว่าคุณยังไม่รู้จักพอ ก็เป็นคำตอบว่าการที่เอาน้องๆมา กลุ่มนี้ ถ้าเขาสามารถสร้างแนวโน้มทางสังคมให้รู้จักการอยู่กับคนอื่นรู้จักการแบ่งปันรู้จักมีชีวิตที่ธรรมดาสามัญ รู้จักการพึ่งตนเองไม่เบียดเบียน ผมว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ในการสร้างสังคมใหม่ เพราะว่า ผู้สร้างแนวโน้ม ต้องมีความชัดในการนำพาสังคมที่ตามเขา
ตอนนี้ขอต้อนรับ F4 นะฮะเข้าสู่หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้จักชื่อของพะโต๊ะแล้ว
ส่งแล้วที่เล่นชื่อส่ง
อาจจะได้ยินกันมาแล้วบ้างนะฮะตั้งแต่ก่อนออกเดินทางแต่ว่าที่พะโต๊ะนี่เจ้าหน้าที่ทุกคนทีมงานทุกคนยังไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง ดังนั้นจะทำการทำความรู้จักทุกคนจากการตรวจสัมภาระ
งง อะไรเนี่ย มีการมาค้นกระเป๋าอะคืออะไรอะงง
เอ้ยอันนี้ไม่ได้บอกดิ
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ไม่ของผม
ว่าแต่ละคนมีสัมภาระอะไรยังไงนะฮะ
มีเปิดกระเป๋าด้วย แล้วเราซ่อนอะไรไว้ตรงไหนเนี่ย เปิดมาจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย
หัวแถวหัวแถว หัวแถวก่อนเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กองกลางครับ
รองเท้าแป้ง แว่นตากันแดด
ก็พอดีกระเป๋าผมก็แทบจะไม่มีอะไรเลย นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็พวก ของใช้ส่วนตัวเช่นยาสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้ครับ
ของต้นส่วนใหญ่มันจะเป็นเสื้อผ้าคือเราก็เซตไว้ ตามปกติอยู่แล้ว 4 วัน ที่หนักๆเลยก็คือจะเป็นพวกของเครื่องยามากกว่า อันนี้เป็นสัมภาระจากแฟนคลับที่ได้มาเมื่อเช้า
ในกระเป๋ามีสเปรย์กันยุงกันแมลง สเปรย์ฆ่าเชื้อห้ามเลือด แผลต่างๆ สเปรย์กันแดด สายรัดข้อมือกันยุง กระดาษเช็ดหน้าเรียกว่าครบเซตเลย
ต้องมีหน่วยพยาบาลแล้วล่ะอ่ะ ขอบอกไว้ก่อนว่าคุณแม่ยัดมาให้ครับฮะ
แค่นี้ค่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางโอ้ยไม่ผู้หญิงก็ต้องอยู่เครื่องสำอางอยู่แล้ว
ถูกแล้วต้อง
ใช่ไหม
ขอนิดนึง
เอามานี่ไม่ได้ใช้นะ
อ้าวมือ
เฮ้ยได้จากคุณแม่ด้วยเนี่ย
พกไว้กับตัวเติมตลอดเห็นสภาพอากาศไหม
จริงๆแล้วมันก็คงไม่ได้ใช้ขนาดนั้น แต่คือเราก็พกไว้อะไรเงี้ยเผื่อแบบว่านิดๆหน่อย
นี่อะไรอะไรดำๆ
เครื่องสำอาง
เหมือนกันก็คือพกไว้ติดตัว
ใช่ค่ะ
อันนี้ผ้าถุง
ยังไงก็รู้สึกว่าอย่าเปิดลึกกว่านี้เลยนะพี่ <laughs> เดี๋ยวจะเจอของไม่พึงประสงค์
ไม่อายของตัวเองนะ เพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมาเปลืองอยู่แล้ว แล้วก็กระเป๋าใบค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเสื้อผ้าที่ต้องใช้เท่านั้นเอง 3-4 วันผ้าขนหนู สบู่ยาสีฟันอะไรตามปกติอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเครื่องสำอางอะไรก็ไม่ได้เอามากับเขา
ๆได้แต่ที่เราเอามามันก็เป็นของจำเป็นทุกอย่างอะค่ะ มีแต่ที่เราคัดว่าเอ้ยเราต้องใช้อะไรเงี้ย
พระ
พระเป็นของจำเป็นสำหรับปองนะคะ เพราะว่าเป็นคนกลัวผีด้วย <laughs> อยากนำเสนอ
โอ้สุดยอดเลย
ยังค่ะ
อะไรอ่ะไฟฉาย
มันแฝนได้นะ ได้แบบว่าอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แม่เจ้า
แพงครับ
ครับ เปิดเลยค่ะ ไม่น่ากลัว
ตังค์ มีทั้งหมด 8 บาท
เอามาแค่นี้แหละทั้งชีวิต
อยู่ได้แบบพอเพียงครีมกันแดด
คีย์การ์ดห้องนอน คีย์การ์ด
ที่นี่ห้องนอนที่นี่มีคีย์การ์ดอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเราก็แต๊บปึ๊บอะไรอย่างงี้บนเสาเสริมแล้วก็
มาจากหอมาจากหอ
ยาสบู่แชมพูยาสีฟัน
อ่ะอันนี้เทียนค่ะ